ถิ่นคนดีวิถีชนเผ่า เมืองเก่าคนกล้า งามล้ำค่าธรรมชาติ พระธาตุดวงคุ้มภัย เลื่องลือไกลเครื่องจักสาน เด่นตระการน้ำตกสปัน องค์การบริหารส่วนตำบลดงพญา ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ คณะผู้บริหาร องค์การบริหารส่วนตำบลดงพญา นำโดย นายเมธวัฒน์ พุทธิธาดากุล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงพญา บ้านสปันหมู่ที่หนึ่ง ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้าน บ้านสปัน เดิมตั้งอยู่หมู่ที่แปด ตำบลบ่อเกลือเหนือ อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่าน เดิมเรียกว่า บ้านศพปัน ซึ่งเรียกชื่อตามสายน้ำว้า และสายน้ำปันมาบรรจบกัน ว่าศพปัน พอการเวลาผ่านไป จากการพูดหรือเขียนของทางราชการ ก็เพี้ยนจากศพปันเป็นสปัน ก่อนการก่อตั้งหมู่บ้าน ชาวบ้านเดิมได้อาศัยอยู่ตามห้วยไร่ปลายนาเช่น บ้านนาซาง บ้านนาขา บ้านนากูล บ้านนาแฟน บ้านนาแคะ และบ้านหนองลม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ได้เกิดโรคระบาดและภัยธรรมชาติ ทำให้ชาวบ้านล้มตายลงเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านที่เหลือต่างก็อพยพเพื่อหาที่อยู่อาศัยใหม่ และเจ้าพ่อพญาตึนจึงได้พาผู้คนจากบ้านต่างๆ มาตั้งถิ่นฐานอยู่ในที่ราบลุ่มลำน้ำว้า และลำน้ำปันในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ และได้ตั้งถิ่นฐานอยู่ในบริเวณแห่งนี้มาอย่างต่อเนื่อง เป็นเวลายาวนาน คำขวัญ สปันน่าอยู่ รู้ศาสตร์ทำกิน ดินแดนน้ำตกสปัน วิสัยทัศน์ สปันก้าวหน้า พัฒนาคุณภาพชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชน แก้ปัญหาความยากจนยั่งยืน สภาพปัจจุบัน บ้านสปันตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลดงพญา อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่าน โดยมีบ้านสาขาดังต่อไปนี้ บ้านนาปู บ้านเด่น บ้านนาโป่ง บ้านห้วยขา บ้านป่าก๋อ บ้านฐาน มีประชากรทั้งหมดจำนวน สามร้อยสามสิบหก หลังคาเรือน สามร้อยห้าสิบแปด ครอบครัว มีพื้นที่รอบบริเวณหมู่บ้าน ทั้งที่อยู่อาศัยและที่ทำมาหากิน ประมาณ สามหมื่นห้าพัน กว่าไร่
คู่คนเมืองนี้
มีผู้นำหมู่บ้านที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการ จำนวน สิบเอ็ด คน ปัจจุบัน นายเสน่ห์วิวัฒน์ดงพญา ปกครองระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน ความเชื่อและการนับถือศาสนา ชุมชนบ้านสปัน เดิมทีนับถือศาสนาพุทธและนับถือผี มีศาลเจ้าพ่อพญาตึน และศาลเจ้าแม่นางบุญปิน ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือตั้งแต่อดีตหลายชั่วอายุคน ในปัจจุบันมีศาสนาคริสต์เข้ามาเผยแพร่ ทำให้ชาวบ้านบางส่วนหันไปนับถือศาสนาคริสต์ ถึงแม้ชาวบ้านในชุมชนจะนับถือสองศาสนา แต่ก็อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข กลุ่มอาชีพในหมู่บ้าน หนึ่ง กลุ่มเฟอร์นิเจอร์หวาย สอง กลุ่มออมทรัพย์ สาม กลุ่มหน่อเลี้ยงโค สี่ กลุ่มโฮมสเตย์ ห้า กลุ่มไม้กวาด วัฒนธรรม ความเชื่อ ประเพณี หนึ่ง เลี้ยงเจ้าพ่อพญาตึน สอง ประเพณีสงกรานต์ สาม การเลี้ยงผีปู่ย่าตายาย สี่ การสู่ขวัญควาย ถนนในหมู่บ้านจำนวนหกสายประกอบด้วย บ้านสปัน บ้านป่าก๋อ บ้านนาปู บ้านห้วยโป่ง บ้านป่าแขม บ้านเด่น สาขาบ้านสปันประกอบด้วย บ้านนาโป่ง บ้านห้วยข่า บ้านเด่น บ้านป่าก๋อ บ้านนาปู และบ้านห้วยโทน บ้านห้วยโทนหมู่ที่สอง ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้าน บ้านห้วยโทนหมู่ที่สอง ตำบลดงพญา ภาษาท้องถิ่นเรียกว่า สะโทน หมายถึง หมู่บ้านอยู่แบบโดดๆ ตั้งอยู่บนไหล่เขา ติดแนวชายแดน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว แต่เดิม ชาวบ้านอยู่ไม่เป็นหลักแหล่ง มีการโยกย้ายอยู่ตลอดเวลา เริ่มเข้ามาตั้งบ้านเรือนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ เดิมจะมีอยู่เพียงสี่หลังคาเรือนเท่านั้น ซึ่งจะมีคนอาศัยอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ หลังละ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ คน เรียกว่าบ้านใหญ่ แต่ในปัจจุบันได้รื้อถอนบ้านหลังใหญ่จนหมด สภาพการตั้งบ้านเรือน อยู่ตามไหล่เขา โดยการตั้งบ้านเรือน จะกำหนดที่ตั้งตามเรือนญาติ และความเชื่อเกี่ยวกับผีตระกูล ลักษณะของบ้านเรือน เริ่มพัฒนาเป็นแบบคงทนถาวร ตามแบบที่ได้เห็นจากบ้านในพื้นราบ มีการแบ่งพื้นที่เป็นห้อง แยกห้องนอน ห้องครัว มียุ้งฉางอยู่ข้างบ้าน ใต้ถุนบ้านใช้เป็นคอกสัตว์เลี้ยงและที่เก็บฟืน วัฒนธรรม ความเชื่อ ประเพณี หนึ่ง สู่ขวัญ ช่วงระยะเวลา เมื่อตอนเจ็บป่วย เพื่อให้มีสุขภาพกาย ใจ แข็งแรงและเข้มแข็ง สอง ตีพิ ช่วงระยะเวลา เก็บเกี่ยวข้าวสวน เพื่อความรื่นเริง ทำจากทำงานเพาะปลูกเสร็จ หลังจากทำงานเพาะปลูกเสร็จ สาม เลี้ยงผีเมือง ผีฮีด ช่วงระยะเวลา คนในหมู่บ้านเสียชีวิต ช่วงสงกรานต์ ช่วงเทศกาลต่างๆ เพื่อให้คนในหมู่บ้านอยู่ร่มเย็นเป็นสุข สี่ ประเพณีการหาไร่สวน ช่วงระยะเวลา ก่อนการถางไร่สวน ก่อนจะถางไร่สวน จะต้องทำพิธีขอเจ้าที่เจ้าทางก่อน บ้านสว้าเหนือ หมู่ที่สาม ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนาและทำไร่ข้าว อาชีพเสริมคือการเลี้ยงสัตว์ได้แก่ วัว สุกร สัตว์ปีก และเลี้ยงปลา ภาษาที่ใช้ในการติดต่อมีสองภาษา คือภาษาพื้นเมือง สาขาสว้าเหนือ และภาษาลัว สาขานาหลุม บ้านน้ำแคะหมู่ที่สี่ บ้านน้ำแคะตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ย้ายมาจากบ้านห้วยขาบ บ้านโทน บ้านสะเกาะ บ้านขุนน้ำจรหมู่ที่ห้า เดิมชาวบ้านได้อพยพมาจากประเทศลาว เดินทางเข้ามาพักอยู่บริเวณบ้านห้วยป่อในปัจจุบัน จากนั้นไม่นาน ก็อพยพมาอยู่ทางทิศใต้ของบ้านห้วยลัว หรือทางทิศเหนือของหมู่บ้านในปัจจุบัน แต่อยู่ได้ไม่นานก็เกิดโรคระบาดในหมู่บ้าน จึงย้ายขึ้นไปอยู่ที่สูงกว่าที่เดิม แต่ต่อมาก็มีเหตุต้องย้ายอีก เพราะว่ามีเสือมาไล่กัดชาวบ้าน จึงได้ย้ายมาอยู่ที่ที่ตั้งหมู่บ้านปัจจุบัน แล้วตั้งชื่อว่าขุนน้ำจร แต่แล้วก็มีเหตุที่ทำให้ต้องย้ายหมู่บ้านอีกคือ เกิดการสู้รบระหว่างรัฐบาลกับพรรคคอมมิวนิสต์ จนกระทั่งสงครามสงบ จึงได้ย้ายกลับมาอยู่ที่เดิมจนถึงปัจจุบัน บ้านป่ากำ เหตุที่ตั้งชื่อหมู่บ้านว่าป่ากำ เนื่องจากในพื้นที่หมู่บ้านมีต้นไม้ชนิดหนึ่ง มีลักษณะคล้ายต้นไผ่หลิว ชาวบ้านเรียกว่าต้นกำ ซึ่งชาวบ้านจะใช้เป็นหลอดดูดเหล้าอุ เป็นสุราพื้นบ้านที่ทำกันเองในช่วงมีงานเทศกาลและประเพณีต่างๆของหมู่บ้าน บ้านป่ากำเป็นหมู่บ้านที่อนุรักษ์วัฒนธรรมโบราณ การแต่งกาย การเจาะหู การเคี้ยวหมาก การสร้างบ้านยังคงเป็นรูปแบบเดิม บ้านทุกหลังจะมีลักษณะบ้านแบบเดียวกันคือ เป็นบ้านยกพื้น หลังคามุงด้วยหญ้าคาจนถึงพื้นดิน เพราะเชื่อกันว่าป้องกันไม่ให้สิ่งชั่วร้าย สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในบ้าน และห้ามคนอื่นเข้าไปในห้องนอน วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น การแต่งกาย ชายจะสวมเสื้อผ้าสีเข้มแขนยาว นุ่งผ้าต้อย นุ่งโจงกระเบนสีเข้ม โพกหัวด้วยผ้าแดง หญิงจะสวมเสื้อผ้าสีเข้มแขนยาว ประดับด้วยเข็มกลัด นุ่งผ้าถุงสีเข้ม โพกหัวด้วยผ้าสีแดง การเจาะหู เมื่อเด็กชายและหญิงอายุได้สามขวบ จะเจาะหูแล้วร้อยด้วยไม้เฮี้ยวไว้ เมื่อโตขึ้นจึงมีขนาดรูติ่งหูที่ใหญ่ การกินหมาก เด็กเมื่อมีอายุ เจ็ดถึงแปด ขวบ จะมีการกินหมากเหมือนกับผู้ปกครอง และจะกินไปจนตลอดชีวิต ปฏิทินท้องถิ่น มกราคม เดือนสี่ เสี่ยงทายหาพื้นที่ทำไร่ ถางไร่ กุมภาพันธ์ เดือนห้า เกี่ยวหญ้าคาและไผ่คา มีนาคม เดือนหก เผาไร่ ซ่อมแซมบ้าน กินดอกแก้ม เมษายน เดือนเจ็ด ล้อมรั้วไร่ และทำความสะอาดไร่ พฤษภาคม เดือนแปด ปลูกข้าวดอ มันพร้าว ข้าวโพด และพืชผักต่างๆ มิถุนายน เดือนเก้า ประเพณีปลุกแหก กรกฎาคม เดือนสิบ รับขวัญข้าว สิงหาคม เดือนสิบเอ็ด รับขวัญข้าว กันยายน เดือนสิบสอง ประเพณีกินข้าวดอ ตุลาคม เดือนหนึ่ง กินข้าวเม่า ข้าวหาง ทำยุ้งฉาง พฤศจิกายน เดือนยี่ ลงแขกรูดข้าว ขนข้าวใส่ยุ้งฉาง กินดอกแดง ธันวาคม เดือนสาม หรือห้างที่ไร่ กินดอกแดง บ้านห้วยหมีหมู่ที่หก บ้านห้วยหมีเป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่ในหุบเขา ซึ่งล้อมรอบไปด้วยภูเขาสูงชัน และมีแหล่งน้ำหลักอยู่สองแห่งคือ ลำน้ำปาด และลำน้ำห้วยหมี ราษฎรส่วนใหญ่เป็นชาวเขาเผ่าลัว นับถือผี บ้านสวาหมู่ที่เจ็ด ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อประมาณหนึ่งร้อยกว่าปี ราษฎรเป็นชาวไทยพื้นราบ ภายในหมู่บ้านใช้ภาษาคำเมืองในการติดต่อสื่อสาร อาชีพส่วนใหญ่จะเป็นเกษตรกร ทำนาและทำไร่เป็นอาชีพหลัก หมู่บ้านสปัน การท่องเที่ยวในพื้นที่ตำบลดงพญา หนึ่ง น้ำตกสปัน น้ำตกสปันเป็นน้ำตกขนาดกลาง มีสามชั้น สอง น้ำตกบ้านเด่น สาม วัดสปัน สี่ แหล่งอนุรักษ์พันธุ์ปลามัน ห้า สะพานโบราณบ้านสปัน หก สะพานโอโซน เจ็ด สะพานร่วมใจสามัคคี แปด บ้านลัวป่ากำ ชุดประจำชนเผ่า เก้า บ้านลัวป่ากำ สิบ ล่องแก่งแพยาง สิบเอ็ด กิจกรรมเดินป่า สิบสอง กิจกรรมปลูกหวาย สิบสาม อาชีพปลูกหวาย แปรรูปเป็นเฟอร์นิเจอร์หวาย สิบสี่ กิจกรรมปลูกหวาย สิบห้า กิจกรรมสร้างถนนจากเงินผ้าป่าปูน สิบหก กาแฟห้วยโทน สิบเจ็ด พิธีไหว้ปากด่าน สิบแปด เลี้ยงวัว แปรรูปฟางข้าว สิบเก้า ศาลเจ้าพ่อพญาตึน ศาลเจ้าพ่อพญาตึน สะท้อนศรัทธาที่เชื่อมโยงกับประเพณีวัฒนธรรม ที่มีสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน ศาลเจ้าพ่อแห่งนี้อยู่ที่ทางสามแพร่งกลางหมู่บ้าน ความเชื่อความศรัทธาดั้งเดิมมีมานาน สำหรับคนภาคเหนือ คำว่าเจ้าพ่อจะหมายถึงคนหรือว่าเจ้าที่มีบารมีปกครองหมู่บ้านแต่ก่อน ชุมชนทุกแห่งก็จะมีผู้นำ หมายถึงว่าทำจนชาวบ้านมีความเคารพเลื่อมใสศรัทธา ยี่สิบ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ในความบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่า เดิมทีสถานที่บริเวณนั้นจะเป็นที่ตั้งวัดเมืองหิน ชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่ค่อยเข้าไปเพราะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่เมื่อช่วงเวลาที่ผ่านมาทางสำนักพระราชวังได้ราชาภิเษกองค์รัชกาลที่สิบ โหรหลวงได้ชี้แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ลงตรงที่บริเวณศาลเจ้าพ่อพญาตึน จึงได้รู้ว่าบ่อน้ำตรงนี้ใช้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ และในการบวงสรวงองค์พระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงทุกปี จะอัญเชิญน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จากตรงนี้ไปทำพิธีทุกๆปี ความร่วมมือของอบต.ดงพญาในการส่งเสริมการท่องเที่ยว ยกระดับความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว จัดทำป้ายจราจร จัดหาแหล่งจอดรถ การสนับสนุนอปพร ช่วยเหลืองานจราจรในเทศกาลวันหยุด ส่งเสริมความสะอาดในแหล่งท่องเที่ยว หนึ่ง การสร้างห้องน้ำในแหล่งท่องเที่ยว น้ำตกและสนามกีฬา สอง การมอบหมายเจ้าหน้าที่เก็บขยะน้ำตกช่วงเทศกาล สาม กิจกรรม Big Cleaning Day เก็บขยะในที่สาธารณะ สี่ จัดหาพื้นที่สร้างเตาเผาขยะ ห้า กิจกรรมทำความสะอาดวัด ตามโครงการวัดประชารัฐ หก ฉีดพรมน้ำ ล้างสะพาน ซึ่งเป็นจุดแหล่งท่องเที่ยว เจ็ด ส่งเสริมการทำถังขยะอินทรีย์ ลดปัญหาขยะเปียก ความร่วมมือของอบต.ดงพญาในการส่งเสริมการท่องเที่ยว ส่งเสริมความเป็นธรรมในการท่องเที่ยว หนึ่ง รณรงค์และส่งเสริมผู้ประกอบการไม่ให้เอาเปรียบลูกค้า สอง บูรณาการร่วมกับฝ่ายปกครองและสสอ ตรวจเยี่ยมสถานประกอบการ พร้อมให้คำแนะนำด้านสุขอนามัย สาม จัดทำฐานทะเบียนข้อมูลผู้ประกอบการและราคาที่พัก เพื่อให้นักท่องเที่ยวใช้เป็นข้อมูลเข้าพัก การส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน หนึ่ง การประชุมผู้ประกอบการ ซักซ้อมความเข้าใจในการปฏิบัติตามระเบียบ กฎหมาย และนโยบายภาครัฐ สอง ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดตั้งชมรมผู้ประกอบการหมู่บ้านสปัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรวมกลุ่มผู้ประกอบการในการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน สาม การปลูกต้นไม้ การปรับภูมิทัศน์หมู่บ้าน และการจัดทำโครงการแนวกั้นไฟ เพื่อป้องกันไฟป่า สี่ การส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ชุมชน ขนบธรรมเนียมประเพณี เช่น การอนุรักษ์กวาง การตีปริ ประเพณีส่งเจ้า
หลากชนเผ่าเรารวมมา
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม
แม้เป็นแค่เพียงเสี้ยวหนึ่ง พื้น